โดรน จากอาวุธสังหารของทหารสู่ของเล่นอันอเนกประสงค์ มารู้จักประวัติของโดรนกันคร่าวๆ แกดเจ็ตแห่งปี 2014 อย่างโดรนถึงเรื่องราวอันน่าสนใจและประโยชน์มากกว่าของเล่น ก่อนอื่นความหมายของคำว่าโดรน แปลได้หลากหลายความหมายมากคือ โดรนคือหุ่นยนต์อัตโนมัติ หรือที่เรามักเรียกกันส่วนใหญ่ว่าอากาศยานไร้คนขับหรือ UAV ไม่ก็หุ่นยนต์ตัวเล็กๆที่บินไปมาเหมือนในหนังไซไฟ เรามักจะรู้จักกันในวัตถุดิบคือวัตถุบินได้อัตโนมัติ ต่อไปลองมาดูความหมายที่แท้จริง โดรนเดิมทีแล้วมันคือหุ่นยนต์อัตโนมัติชนิดหนึ่ง ที่ใช้ในทางการทหารมาก่อน มีหลากหลายแบบเช่น หุ่นเครื่องบิน หุ่นยนต์ รถถัง รถดำน้ำ เรือดำน้ำ และเรียกว่าหุ่นสังหารก็ยังได้ เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ในตอนนั้นโดรนมีบทบาทแล้ว คือทำหน้าที่คอยสำรวจพื้นที่แวดล้อมของข้าศึก โดยติดกล้องจากที่สูงไปสอดแนมยังพื้นที่เป้าหมายเพื่อวิเคราะห์กลยุทธ์ หรือติดอาวุธสงครามอย่างจรวด ไม่ก็ขีปนาวุธถล่มข้าศึกจากระยะไกล ข้อดีของมันคือไม่ต้องใช้คนจริงไปเสี่ยง แต่ใช้การบังคับจากระยะไกล แต่ข้อเสียคือแพงนั่นเอง จนเป็นเหตุให้โดรนถูกเรียกว่าอาวุธสังหารที่ไร้หัวใจมาจนถึงทุกวันนี้ ทีนี้มารู้จักภูมิเก่าของโดรน ก็จะได้เห็นว่ามันไม่ใช่วิทยาการใหม่อะไรเลย เพราะมันมีอายุเกือบ100 ปีแล้ว หรือปี 1915 นั่นเอง ตั้งแต่สมัยคุณปู่เรายังขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อไม่ได้เลยมั้ง แล้วโดรนเอาไว้ทำอะไร จะเรียกของเล่นอะไรก็กระไรอยู่ เรียกว่าเครื่องมือทำมาหากินชนิดหนึ่งก็ดีกว่า ทุกคนคงเคยเห็นภาพมุมสูง สวยๆจากในหนัง หรือภาพนิ่งมุมสูงในอินเทอร์เน็ต หรือภาพเหตุการณ์จากมุมสูงจากสำนักข่าวต่างๆ ซึ่งหากใครจำภาพผู้ชุมนุมจากมุมสูงที่เคยโด่งดังเมื่อปี 2013 ได้นั้น มันคือประโยชน์